ผื่นขึ้นคอไปหาหมอ หมอถามกลับมาว่านี่โดนผู้ชายไซคอมาหรือเปล่า มีแฟนหรือยัง เคยมีอะไรกับแฟนหรือยัง แค่ฟังแล้วนี่ก็เลือดขึ้นหน้าแทนคุณผู้หญิงท่านนี้มากๆเลยนะคะ เนี่ยบอกเลยว่าผิดทั้งจรรยาบรรณแพทย์ แล้วก็ถือเป็นการคุกคามทางเพศอย่างรุนแรงทางวาจาเลยนะคะ คือจริงค่ะ คุณหมอเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะถามในบางเรื่องที่มันส่วนตัวเพื่อเป็นประโยชน์ในการวินิจฉัยและรักษาโรค แต่อะไรที่มันละลาบละล้วงเกินไปเนี่ย อันนี้มันบ่งชี้เลยว่ามันไม่น่าเกี่ยวข้องกับการรักษา มันเป็นการถามเพื่อตอบสนองอะไรบางอย่างในใจของเขาเองหรือเปล่านะคะ เคสนี้นะคะ คุณผู้หญิงเนี่ยมีผื่นขึ้นคอนะคะ เนื่องจากเกิดจากหลังการอุ้มแมว ก็เลยไปหาคุณหมอเนื่องจากซื้อยาใช้เองแล้วมันไม่ดีขึ้นนะคะ คุณหมอก็ถามมาแบบนี้นะคะ ในขณะที่คุณผู้หญิงเนี่ยก็พยายามที่จะเหมือนรักษามารยาทโดยการเหมือนแบบ ไม่ว่าอะไรอะไรเงี้ย เพราะว่าคุณหมอแกพูดเสร็จแกก็หัวเราะอะไรเงี้ยกลบเกลื่อนไปนะคะ มันก็มีคำถามที่สองที่แรงขึ้น คำถามที่สามที่แรงขึ้นมาอีก การไปพบแพทย์เนี่ยนะคะ ปกติแล้วจะต้องมีบุคคลที่สามอยู่ด้วยเสมอ อย่างเช่น ถ้าหมอจะตรวจคนไข้ผู้ชายเนี่ย ก็จะต้องมีผู้ช่วยอยู่ด้วยนะ ในทางกลับกันคุณหมอผู้ชายก็เหมือนกันค่ะ ดังนั้นถ้าเราไปที่ไหนแล้วไม่มีผู้ช่วยเนี่ย อย่างน้อยเราต้องระวังตัว แล้วก็ให้เขาเปิดประตูทิ้งไว้นะคะ เผื่อจะช่วยได้บ้างนะ การเกิด sexual harassment แบบเนี้ย มันไม่ได้สำคัญหรอกค่ะว่าเราทำตัวยังไงนะ คนมันจะทำมันก็ทำ ไม่ต้องไปโทษตัวเองนะคะเนาะ วิธีที่ได้ผลนะคะ คือเวลาที่เขาพูดอะไรแล้วมันรู้สึกแปลกๆ ให้เรารีบเอ๊ะค่ะ พอเรารีบเอ๊ะเนี่ย ให้เราทำเป็นไม่เข้าใจค่ะ แล้วก็ทวนคำซ้ำ อย่างเช่นเขาพูดว่า เอ่อ ทำไม ไม่ให้แฟนไซคอเสียดายของ ให้เรานิ่ง แล้วก็ถามเขาว่าคุณหมอพูดว่าอะไรนะคะ แล้วเขาจะงงค่ะ เออ คุณหมอพูดว่าอะไรนะคะ ทำไมคุณหมอถึงคิดอย่างนั้นนะคะ เออ ด้วยท่าทีนิ่งๆนะ โดยที่ไม่ต้องไปว่าอะไรเขาเลย พวกนี้เขาจะหยุดนะคะ แต่ถ้ายังไม่หยุดนะคะ ให้พูดเสียงดังๆค่ะ เน้นโวยวายไว้เลย อะไรนะคะ ทำไมนะคะ ทำไมคุณหมอถึงคิดอย่างนั้นนะคะ อุ๊ย ไม่ค่ะ ไม่เคยเลย ไม่ใช่หนูค่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะ ในที่ลับที่ไม่มีใครป้องกันเรา เราต้องหยุดมันไว้ก่อนค่ะ ที่สำคัญนะคะ บอกเลยว่าร้องแพทยสภาได้นะคะ ย้ำนะคะ ร้องแพทยสภาได้ค่ะ เข้าใจเลยนะคะ หัวอกลูกผู้หญิงไม่มีใครควรโดนแบบนี้ค่ะ